ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดและมืดมิดเสียงหัวเราะแหลมคมดังขึ้นจากตรอกเมื่อใจกลางเมืองเสียงนั้นก้องสะท้อนจนผู้คนที่ได้ยินขนลุกไปทั้งตัวไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนแต่ทุกครั้งที่มันปรากฏจะตามมาด้วยการพบศพผู้เคราะห์ร้ายในเช้าวันถัดไป ฆาตกรลึกลับที่ผู้คนเรียกขานกันว่าตัวตลกฆาตกรเป็นที่หวาดผวาไปทั่วเมืองเขาสวมชุดตัวตลกสีสันสดใสแต่กลับชวนขนหัวลุกเมื่อมองเห็นในแสงจันทร์ใบหน้าของเขาแต่งด้วยสีขาวและปากสีแดงฉูดฉาดที่สำคัญคือรอยยิ้มกว้างที่บิดเบี้ยวและแฝงไปด้วยความวิปลาส นายตำรวจภูมินทร์ผู้รับผิดชอบคดีนี้ไม่สามารถปะติดปะต่อเบาะแสได้อย่างชัดเจนเพราะฆาตกรดูเหมือนจะเล่นเกมกับพวกเขาเขาทิ้งข้อความไว้บนผนังใกล้ศพที่เขาสังหารข้อความเหล่านั้นเป็นคำสั้นๆที่ฟังดูเหมือนบทกลอนเช่นหัวเราะสิหัวเราะให้ดังเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของความหวาดกลัว ศพที่ถูกพบแต่ละรายถูกแต่งหน้าให้เหมือนตัวตลกใบหน้าที่แข็งเกร็งด้วยความกลัวของเหยื่อดูเหมือนกำลังหัวเราะเยาะตัวเองแต่นั่นคือความตายที่มาพร้อมกับความเจ็บปวดและสิ้นหวัง ในคืนหนึ่งขณะที่ภูมินทร์กำลังเดินตรวจตราในพื้นที่เขาได้ยินเสียงเพลงที่คุ้นเคยจากงานเทศกาลในวัยเด็กของเขาเสียงนั้นดังมาจากปลายตรอกที่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปเมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้เขาพบลูกโป่งสีแดงลอยขึ้นจากพื้นขณะที่เงาตัวตลกปรากฏขึ้นในความมืด ตัวตลกก้าวออกมาด้วยท่าทางที่เหมือนกำลังเต้นรำแต่กลับชวนให้รู้สึกถึงความอันตราย ตำรวจภูมินทร์ตัวตลกเอ่ยชื่อเขาเสียงนั้นต่ำลึกจนหัวใจของภูมินทร์แทบหยุดเต้นคุณชอบเล่นเกมหรือเปล่า ภูมินทร์พยายามรวบรวมสติเขายกปืนขึ้นเล็งไปที่ตัวตลกแต่เงานั้นก็หายวับไปกับตาทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะที่ดังก้องในความมืดคำถามในใจของภูมินทร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฆาตกรรายนี้รู้จักเขาได้อย่างไรและทำไมเขาถึงเลือกเล่นเกมจิตวิทยากับเขา ความกลัวไม่ใช่เพียงสิ่งเดียวที่ฆาตกรสร้างขึ้นแต่เขาทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ในชีวิตประจำวันความสงบสุขของเมืองกลายเป็นเพียงภาพลวงตาขณะที่ตัวตลกฆาตกรยังคงเดินหน้าสร้างความหวาดกลัวและความตายที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ทุกครั้งที่มีเหยื่อรายใหม่ปรากฏขึ้นในเมืองที่เคยสงบสุขแห่งนี้ฆาตกรตัวตลกจะทิ้งข้อความปริศนาไว้เสมอข้อความเหล่านั้นถูกเขียนด้วยเลือดของเหยื่อหรือไม่ก็แกะสลักไว้บนผิวไม้เก่าๆหรือกำแพงที่ดูเหมือนตั้งใจเลือกมาเพื่อให้โดดเด่น ข้อความแต่ละครั้งไม่ได้ยาวหรือซับซ้อนแต่ทุกคำกลับมีความหมายที่ลึกซึ้งจนทำให้คนอ่านต้องรู้สึกหนาวสถานเช่นความตายคือเสียงหัวเราะสุดท้ายของชีวิตหรือไม่มีใครหนีจากความจริงไปได้สิ่งเหล่านี้สร้างความหวาดกลัวในจิตใจของชาวเมืองที่พยายามหาคำตอบว่ามันสื่อถึงอะไร พันตำรวจตรีวินซึ่งเป็นหัวหน้าทีมสืบสวนพยายามวิเคราะห์ข้อความเหล่านั้นอย่างถี่ถ้วนเขามักจ้องมองกระดานที่เต็มไปด้วยรูปถ่ายของเหยื่อและข้อความที่ถูกเก็บมาเป็นหลักฐานความเชื่อมโยงที่ดูเหมือนจะซ่อนอยู่ในทุกตัวอักษรทำให้เขาต้องตั้งคำถามซ้ำๆกับตัวเองว่าฆาตกรต้องการบอกอะไรกับพวกเขา เมื่อเขาพิจารณาข้อความเหล่านั้นอย่างละเอียดกวินสังเกตเห็นว่าฆาตกรดูเหมือน จะใช้ข้อความเพื่อสะท้อนสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเหยื่อหรือบางครั้งก็เป็นการเสียดสีชีวิตที่เหยื่อเคยดำเนินไปตัวอย่างเช่นในคดีที่3ฆาตกรเขียนว่าความลับจะถูกเปิดเผยในแสงจันทร์ซึ่งภายหลังพบว่าเหยื่อรายนั้นเคยปกปิดความผิดร้ายแรงบางอย่างไว้จากครอบครัว ในอีกคดีหนึ่งข้อความที่ทิ้งไว้คือคุณสามารถหัวเราะได้แต่คุณหนีไม่พ้นเหยื่อรายนั้นเป็นนักแสดงตลกที่ครั้งหนึ่งเคยถูกกล่าวหาว่าใช้คำพูดเสียดสีทำร้ายจิตใจผู้อื่น กวินรู้ดีว่าข้อความเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความอำมหิตของฆาตกร แต่มันคือเกมจิตวิทยาที่ฆาตกเล่นกับทุกคนในเมืองรวมถึงตัวเขาเองทุกครั้งที่ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นกวินจะรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกลากเข้าสู่จิตใจที่มืดมนและบิดเบี้ยวของฆาตกร ความรู้สึกกดดันค่อยๆสะสมในจิตใจของกวินเมื่อเขาเริ่มตระหนักว่าข้อความต่อไปที่ฆาตกรทิ้งไว้อาจเกี่ยวข้องกับตัวเขาเองหรือใครบางคนที่เขารู้จักดีซึ่งความคิดนี้ทำให้เขาแทบไม่อาจหลับตาลงได้ในแต่ละคืนเหยื่อแต่ละคนที่ถูกพบในคดีตัวตลกฆาตกรดูเหมือนจะไม่มีความเชื่อมโยงกันในสายตาของคนทั่วไปทุกคนมาจากหลากหลายอาชีพหลากหลายวัยและสถานะทางสังคมแตกต่างกันแต่เมื่อทีมสืบสวน ที่นำโดยพันตำรวจตรีกวินเริ่มเจาะลึกชีวิตของเหยื่อแต่ละคนก็พบว่าเบื้องหลังที่ถูกปิดบังเอาไว้กลับซ่อนเงื่อนงำบางอย่างที่น่าสะพรึง เหยื่อรายแรกคือนายสราวุธชายวัยกลางคนที่ทำงานในตำแหน่งผู้บริหารบริษัทใหญ่เขาดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบแต่การสืบสวนกลับเปิดเผยว่าเขาเคยมีส่วนพัวพันกับการโกงเงินในบริษัทสาขาเล็กๆเมื่อ10 ปีก่อนแม้เรื่องนี้จะไม่เคยถูกเปิดโปงในสาธารณะแต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมาย เหยื่อรายที่2คือนางสาวชลดาหญิงสาวที่ทำงานเป็นครูอนุบาลในชุมชนเธอเป็นที่รักของเด็กๆและผู้ปกครองแต่กลับพบว่าเธอเคยถูกตั้งข้อกล่าวหาเรื่องการใช้กำลังกับเด็กในอดีตแม้จะไม่มีหลักฐานเพียงพอในการดำเนินคดีแต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้นี้อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเผชิญชะตากรรมที่น่าสะพรึงกลัว เหยื่อรายต่อมาคือนายมงคลคนขับแท็กซี่ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่มีใครคาดคิดว่าชายคนนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งใดที่เลวร้ายแต่หลังจากการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมทีมสืบสวนพบว่าเขาเคยเป็นพยานในคดีอาชญากรรมใหญ่เมื่อหลายปีก่อนและเลือกที่จะไม่เปิดเผยความจริงเพื่อความปลอดภัยของตนเอง พันตำรวจตรีกวินเริ่มสังเกตเห็นรูปแบบบางอย่างที่คล้ายกันในเหยื่อแต่ละรายพวกเขาต่างมีความลับที่สังคมไม่รู้และความลับเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่ฆาตกรใช้เพื่อเลือกเหยื่อกวินสงสัยว่าฆาตกรอาจมีข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับชีวิตของคนเหล่านี้และใช้มันเป็นเครื่องมือในการลงโทษ ยิ่งขุดลึกลงไปในความเชื่อมโยงระหว่างเหยื่อกวินก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่เพียงมีไหวพริบและชาญฉลาดแต่ยังเข้าใจจิตวิทยาของผู้คนอย่างลึกซึ้งการค้นหาความจริงในเงื่อนงำเหล่านี้ไม่ใช่แค่การจับฆาตกรแต่เป็นการเปิดโปงด้านมืดของชีวิตที่คนส่วนใหญ่พยายามปกปิดเอาไว้พันตำรวจตรีกวินนักสืบที่รับผิดชอบคดีตัวตลกฆาตกรมีอดีตที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังอดีตที่ยังคงหลอกหลอนเขาทุกครั้งที่ปิดตาลง เมื่อ 20 ปีก่อนตอนที่กวินยังเป็นเพียงเด็กชายอายุ 10 ขวบเขาอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่ากับครอบครัวที่อบอุ่นในชุมชนเล็กๆวันหนึ่งในช่วงเทศกาลประจำปีมีคณะละครเร่เดินทางมาเปิดการแสดงในหมู่บ้านตัวตลกในคณะนั้นชื่อว่าลุงย้อยเป็นชายที่ดูตลกขบขันและเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆรวมถึงตัวกวินเอง แต่คืนหนึ่งหลังการแสดงจบลงเสียงกรีดร้องของแม่ดังขึ้นจากในบ้านกวินรีบวิ่งลงมาจากห้องนอนเพื่อพบว่าพ่อของเขาถูกทำร้ายจนหมดสติและแม่ของเขากำลังถูกคุกคามโดยชายที่ใส่หน้ากากตัวตลกชายคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากลุงย้อย แม้กวินจะยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นแต่ภาพใบหน้าสีขาวและรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวของลุงย้อยได้ฝังลึกกออยู่ในจิตใจของเขาลุงย้อยถูกจับในเวลาต่อมาแต่ความทรงจำอันเจ็บปวดของครอบครัวนั้น ทำให้ชีวิตของกวินเปลี่ยนไปตลอดกาลพ่อของเขาต้องกลายเป็นคนพิการส่วนแม่ก็ไม่เคยยิ้มได้อีกเลย เมื่อกวินโตขึ้นและตัดสินใจเป็นตำรวจเขาคิดว่าการทำงานในสายอาชีพนี้จะช่วยให้เขาได้ลบล้างความทรงจำอันเลวร้าย แต่ในความเป็นจริงมันกลับยิ่งทำให้เขาระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ยังไม่ได้รับคำตอบ คดีตัวตลกฆาตกรในปัจจุบัน ทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเผชิญกับเงาของอดีตอีกครั้งความบังเอิญหรือโชคชะตาทำให้เขาต้องกลับมาสู้กับภาพที่เขาพยายามจะลืม ในคืนหนึ่งขณะที่กวินกำลังตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเขาได้ยินเสียงหัวเราะที่คล้ายกับเสียงของลุงย้อยเสียงนั้น ทำให้ขาของเขาสั่นและหัวใจเต้นแรงเขาเริ่มสงสัยว่าฆาตกรในคดีนี้อาจมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีต หรือบางทีอาจเป็นแผนที่ใครบางคนจงใจใช้เพื่อยั่วเย้าจิตใจเขา ทุกครั้งที่เขามองดูศพของเหยื่อและข้อความที่ทิ้งไว้กวินรู้สึกว่าตัวตลกฆาตกรกำลังพยายามสื่อบางอย่างกับเขาโดยเฉพาะและความรู้สึกนี้เองที่เริ่มทำให้จิตใจของเขาสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเมืองเล็กๆแห่งนี้เริ่มถูกปกคลุมด้วยความหวาดกลัวผู้คนต่างพูดถึงเงาร่างของตัวตลกที่ปรากฏตัวในที่มืดไม่ว่าจะเป็นตามตรอกซอยแคบๆหรือมุมอับของถนนที่แสงไฟสลัว นายประสิทธิ์เจ้าของร้านชำในย่านใจกลางเมืองเล่าให้ฟังว่าคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังปิดร้านเขาเห็นร่างสูงใหญ่ ในชุดตัวตลกยืนอยู่ตรงหัวมุมถนนร่างนั้นไม่ขยับไม่พูดอะไรแต่จ้องมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุกประสิทธิ์รีบวิ่งกลับเข้าไปในร้านและล็อกประตูแต่เมื่อเขามองออกมาทางหน้าต่างตัวตลกคนนั้นก็หายไปแล้ว เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อการเล่าว่าในคืนที่เขาเดินกลับบ้าน หลังเลิกงานพิเศษเขาได้ยินเสียงหัวเราะแหลมสูงที่ดังมาจากด้านหลังเขาหันไปมองและเห็นเงาตัวตลกที่ถือบอลลูนสีแดงลอยขึ้นไปในอากาศเมื่อเขากลั้นใจวิ่งหนีเงานั้นกลับดูเหมือนจะตามเขาไปจนถึงประตูบ้าน ข่าวลือเกี่ยวกับตัวตลกที่ปรากฏในความมืดแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วบางคนเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงหรือภาพหลอนที่เกิดจากความเครียดของชาวเมืองแต่สำหรับคนที่เห็นด้วยตาตัวเองพวกเขาแน่ใจว่ามันคือของจริง พันตำรวจตรีกวินและทีมของเขาพยายามวางแผนจับตัวตลกในคืนหนึ่งโดยตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดที่มีรายงานการพบเห็นแต่ไม่ว่าจะวางแผนอย่างไรพวกเขาก็ไม่สามารถจับภาพตัวตลกได้มีเพียงเสียงหัวเราะที่ถูกบันทึกไว้ในกล้องเสียงนั้น ทำให้ทุกคนในทีมรู้สึกเย็นวาบถึงกระดูก ในคืนถัดมานางจิตราแม่บ้านวัยกลางคนที่อาศัยอยู่ในเขตชานเมืองเล่าว่าเธอเห็นตัวตลกเดินผ่านหน้าบ้านในเวลาตี 3เธอพยายามปลุกสามีให้ลุกมาดูแต่เมื่อเขาตื่นขึ้นตัวตลกก็หายไปแล้วทิ้งไว้เพียงรอยเท้าขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยคราบโคลน ตัวตลกในเงามืดกลายเป็นเหมือนเงาที่ไร้ตัวตน มันมาเพียงเพื่อสร้างความหวาดกลัวและปล่อยให้จินตนาการของคนในเมืองค่อยๆทำลายความสงบสุขของพวกเขาขณะที่ฆาตกรยังคงเล่นเกมซ่อนหาไม่มีใครสามารถหนีจากความกลัวที่มันสร้างขึ้นได้การสืบสวนคดีตัวตลกฆาตกรที่เต็มไปด้วยความลึกลับเริ่มพัฒนาไปอีกขั้น เมื่อพันตำรวจตรีวินและทีมของเขาเริ่มเจาะลึกประวัติของเหยื่อพวกเขาพบความเชื่อมโยงที่ไม่คาดคิด นั่นคือเหตุการณ์งานเทศกาลใหญ่ที่จัดขึ้นในเมืองเมื่อ10 ปีก่อน งานเทศกาลครั้งนั้นเป็นการเฉลิมฉลองประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในเมืองมีการแสดงดนตรีคาราวานตัวตลกและเครื่องเล่นมากมายเหยื่อทั้ง5รายล่าสุดต่างมีส่วนร่วมในงานเทศกาลนั้นในรูปแบบที่แตกต่างกัน นายสราวุธเหยื่อรายแรกในคดีเคยเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของงานเทศกาลครั้งนั้นเขามีบทบาทสำคัญในการระดมทุนและติดต่อกับคณะตัวตลกที่มาร่วมแสดง นางสาวชนดาเหยื่อรายที่2เคยเป็นผู้จัดการแผนกดูแลความเรียบร้อยในงานเทศกาลเธอรับผิดชอบประสานงานกับพนักงานและอาสาสมัครทั้งหมด นายมงคลเหยื่อรายที่3เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในงานเทศกาลเขาเป็นหนึ่งในคนที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของพื้นที่ในช่วงกลางคืน ยิ่งทีมสืบสวนขุดลึกลงไปพวกเขาพบว่าทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อต่างเคยมีบทบาทสำคัญในงานเทศกาลนั้น และในคืนสุดท้ายของเทศกาลเมื่อ10 ปีก่อนมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมีเด็กชายคนหนึ่งหายตัวไปในขณะที่งานกำลังจะจบลง เด็กชายที่หายตัวไปชื่อภูวนาถอายุเพียง8 ขวบในตอนนั้นเขาถูกพบในวันถัดมาในสภาพไร้ชีวิตใบหน้าของเขาถูกแต่ง ให้เหมือนตัวตลกและเหตุการณ์ครั้งนั้นได้กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครหาคำตอบได้ พันตำรวจตรีกวินเริ่มตั้งสมมติฐานว่าฆาตกรตัวตลกอาจมีความเกี่ยวข้องกับเด็กชายคนนั้น หรือบางทีอาจเป็นคนในครอบครัวของเขาการสังหารครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่ความบังเอิญแต่เป็นการแก้แค้นหรือการส่งสัญญาณบางอย่างที่ลึกซึ้ง ทุกครั้งที่กวินนั่งอยู่หน้ากระดานสืบสวนเขารู้สึกว่าฆาตกรกำลังนำทางพวกเขาไปสู่เรื่องราวบางอย่างและไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันเกี่ยวข้องกับงานเทศกาลที่กลายเป็นบาดแผลในใจของเมืองมานานถึง10 ปีฆาตกรตัวตลกในคดีที่สั่นสะเทือนเมืองเล็กๆแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงบุคคลที่ไร้ซึ่งจุดประสงค์เขาคือคนที่เคยถูกสังคมทอดทิ้งและความแค้นที่สั่งสมมานานกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาก่อเหตุ เมื่อทีมสืบสวนของพันตำรวจตรีกวินเริ่มเปิดเผยปริศนาพวกเขาค้นพบเบาะแสเกี่ยวกับชายคนหนึ่งชื่อสมพงษ์ผู้เคยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้เมื่อหลายปีก่อนสมพงษ์ในวัยเด็กเป็นลูกชายของครอบครัวยากจนเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความลำบากและการถูกกดขี่จากคนรอบข้าง สมพงษ์เคยเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ด้านการแสดงเขาใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงตัวตลกในงานเทศกาลใหญ่ของเมืองแต่เขากลับถูกหัวเราะเยาะและล้อเลียนโดยกลุ่มผู้ใหญ่ในชุมชนที่มองว่าเขาเป็นแค่เด็กจนๆที่ไม่มีอนาคตความฝันของเขาถูกทำลายและเขาถูกผลักไสออกจากสังคม ในคืนหนึ่งที่สมพงษ์พยายามเข้าใกล้พื้นที่การแสดงในงานเทศกาลเพื่อขอเข้าร่วมแสดงเขาถูกไล่ออกไปอย่างไร้เยื่อใยและเรื่องนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เมื่อสมพงษ์เติบโตขึ้นเขาหายตัวไปจากเมืองไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนแต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยความแค้นเขาเฝ้าคิดถึงการแก้แค้นคนที่เคยทำลายความฝันและชีวิตของเขา10 ปีต่อมาการกลับมาของสมพงษ์ในฐานะฆาตกรตัวตลกเต็มไปด้วยความอาฆาตเขาเลือกเหยื่ออย่างระมัดระวังทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อล้วนแต่เคยมีส่วนร่วมในการทำให้เขาต้องเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นการล้อเลียนปฏิเสธ หรือทอดทิ้งเขาในอดีต ข้อความที่สมพงษ์ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุสะท้อนถึงความทรมานในจิตใจของเขาเช่นความยุติธรรมของข้าคือเสียงหัวเราะที่เจ็บปวดของเจ้า เขาใช้การแต่งกายเป็นตัวตลกเพื่อสื่อสารว่าตัวตลกที่เคยถูกหัวเราะเยาะกลับกลายเป็นฝันร้ายของเมือง พันตำรวจตรีกวินเริ่มเข้าใจว่าการแก้แค้นของสมพงษ์ไม่ได้เป็นเพียงการฆ่าเพื่อความสนุกสนานแต่คือการเรียกร้องความสนใจจากสังคมที่เคยทอดทิ้งเขาและการจบเรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่การจับตัวสมพงษ์แต่คือการเผชิญหน้ากับอดีตที่สังคมพยายามหลีกเลี่ยงคืนหนึ่งในช่วงเทศกาลประจำปีที่ใหญ่ที่สุดในเมืองทุกคนต่างตั้งตารอคอยการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่มีใครคาดคิดว่านี่จะกลายเป็นคืนแห่งความสยองขวัญที่ไม่มีใครลืม พันตำรวจตรีวินและทีมสืบสวนของเขารู้ดีว่าฆาตกรตัวตลกจะไม่หยุดอยู่แค่การฆ่าคนการไล่ล่าในคืนนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และพวกเขาต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์พวกเขาตั้งแผนที่จะปิดล้อมพื้นที่เทศกาลทั้งหมดเพื่อลดความเสี่ยงและควบคุมสถานการณ์ แต่มันก็สายเกินไปแล้วฆาตกรวางแผนมาอย่างดีคืนนี้เขาจะสร้างความวุ่นวายที่ยากจะควบคุมในขณะที่ผู้คนต่างร่วมสนุกและคลั่งไคล้กับการแสดงในงานเทศกาลกลายเป็นเวทีของความสยองขวัญ นายประสิทธิ์เจ้าของร้านชำที่อยู่ใกล้พื้นที่จัดงานบอกว่า เขาเห็นตัวตลกในชุดแดงสดยืนอยู่ในมุมมืดหัวเราะลั่นและชูมือขึ้นเหมือนทักทายใครบางคนเขากลัวจนแทบล้มแต่ยังพยายามโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจก่อนที่เสียงหัวเราะนั้นจะเงียบไปและทุกอย่างก็กลายเป็นความเงียบสงัด พันตำรวจตรีกวินรีบสั่งให้ทีมของเขาเร่งเข้าพื้นที่แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่คาดคณะตัวตลกที่เดินอยู่ในงานถูกฆาตกรจับตัวเป็นเหยื่อทีและคนกลุ่มผู้ชมที่ตื่นเต้นอยู่ในงานเริ่มตกใจเมื่อเห็นการหายตัวไปของสมาชิกคณะตัวตลกโดยไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่พันตำรวจตรีกวินกำลังพยายามค้นหาฆาตกรในระหว่างฝูงชนที่ยุ่งเหยิงเขาได้ยินเสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นจากมุมหนึ่งของงานเสียงนั้นเหมือนกำลังท้าทายเขาให้เข้าไปเผชิญหน้าเขาวิ่งไปตามเสียงนั้นแต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้ขนลุก ตัวตลกที่มีหน้ากากสีขาวและรอยยิ้มบิดเบี้ยวยืนอยู่ตรงหน้าเขากำลังถือมีดยาวที่เปื้อนเลือดตัวตลกยิ้มและกล่าวว่าคืนนี้คืองานเลี้ยงของความตายแล้วเขาก็หายไปในความมืด การไล่ล่าครั้งนี้เต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัวกวินรู้ดีว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้ฆาตกรหนีไปได้อีกแต่การจับตัวเขาในเทศกาลที่เต็มไปด้วยฝูงชนและแสงสีอาจจะยากเกินไป ในขณะที่ฆาตกรยังคงทิ้งร่องรอยและสร้างความสับสน ในทุกมุมของงานพันตำรวจตรีกวิน เริ่มสงสัยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ อาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนที่ใหญ่กว่าที่เขาคิดไว้การสืบสวนคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัวในเมืองเริ่มเข้าสู่ช่วงตัดสินเมื่อพันตำรวจตรีกวินและทีมของเขาพบเบาะแสที่คาดไม่ถึงพวกเขากำลังเผชิญกับฆาตกรที่ไม่ใช่บุคคลแปลกหน้าแต่กลับเป็นคนใกล้ตัวที่ไม่มีใครคาดคิด ในขณะที่ทุกคนในเมืองต่างคิดว่าฆาตกรตัวตลกคือคนแปลกหน้าที่มาจากที่ไหนสักแห่งกวินกลับพบหลักฐานที่ชี้ไปยังบุคคลที่เคยมีบทบาทสำคัญในงานเทศกาลที่เกิดขึ้นทุกปีชื่อของเขาคือพี่ทิมเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง พี่ทิมเป็นคนที่ทุกคนรู้จักดีเขาเป็นที่พึ่งพิงของชาวเมือง และมักจะคอยช่วยเหลือทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่เขามักจะยิ้มแย้มและอัธยาศัยดีจนไม่มีใครสงสัยเลยว่าเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น แต่เมื่อกวินเริ่มเจาะลึกเข้าไปในประวัติของพี่ทิมเขาพบว่าเรื่องราว ในอดีตของพี่ทิมมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปในความเงียบสงบของชีวิตพี่ทิมมีความเจ็บปวดและความโกรธแค้นที่ไม่เคยได้รับการแก้ไข ในอดีตพี่ทิมเคยมีความฝันที่จะเป็นนักแสดงในงานเทศกาลแต่ความฝันนั้นถูกขัดขวางโดยเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดวันหนึ่งขณะที่พี่ทิมกำลังฝึกซ้อมเพื่อแสดงในงานเทศกาลเขาถูกกลุ่มผู้ใหญ่ในชุมชนล้อเลียนและทำร้ายจนต้องยอมแพ้เขาถูกผลักไสออกจากงานเทศกาลและจากนั้นก็หายไปจากสังคม หลังจากนั้นพี่ทิมกลับมาเปิดร้านกาแฟและดูเหมือนว่าจะใช้ชีวิตไปตามปกติแต่ความแค้นที่ฝังลึก ในใจเขากลับค่อยๆเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมพี่ทิมเริ่มมองเห็นโลกในแง่ร้ายและคิดว่าเขาควรจะได้รับการยอมรับจากสังคมมากกว่านี้ ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองทุกครั้งล้วนมีลักษณะพิเศษ ที่เหมือนกันคือการแต่งกายเป็นตัวตลกและทิ้งข้อความที่มีความหมายลึกซึ้งและตอนนี้พันตำรวจตรีวินก็เริ่มรู้แล้วว่าฆาตกรตัวตลกคือนักแสดงที่ถูกปฏิเสธ ในอดีตพี่ทิมต้องการให้ทุกคนรู้ว่าความเจ็บปวดและการถูกทอดทิ้งในชีวิตของเขามีค่ามากกว่าความสนุกสนานในเทศกาล ในที่สุดทุกอย่างเริ่มมารวมกันที่ร้านกาแฟของพี่ทิมในตอนกลางคืนที่แสงไฟสลัวสลัวกวินเข้าไปในร้านและพบว่าพี่ทิมกำลังยืนอยู่หน้ากระจกที่มีรอยยิ้มที่น่าสยดสยองบนกระจกมีข้อความเขียนไว้ว่าคุณยังจำฉันได้ไหม พันตำรวจตรีกวินยืนอยู่ในห้องสืบสวนมองไปที่กระดานที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายและข้อมูลเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองทุกอย่างที่เขาพบกลับนำไปสู่พี่ทิมเจ้าของร้านกาแฟที่ทุกคนในเมืองเคารพแต่พี่ทิมกลับกลายเป็นฆาตกรตัวตลกที่ไร้เมตตาและตอนนี้กวินเริ่มสงสัยว่า เขากำลังเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากลำบากกา และหยุดยั้งฆาตกรที่เคยมีอดีตคล้ายกับตัวเขาเอง ในอดีตกวินเคยเป็นเด็กที่ถูกละเลยจากสังคมเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนและไม่ได้รับความสนใจจากใครเลยการที่เขาเคยรู้สึกโดดเดี่ยวและถูกมองข้ามทำให้เขาสามารถเข้าใจพี่ทิมได้ดีพี่ทิมก็เคยเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งและถูกล้อเลียนเหมือนเขา แม้ตอนนี้กวินจะเป็นนักสืบที่มีชื่อเสียงแต่เขาก็ยังคงมีรอยแผลในใจจากอดีตที่ยากลำบาก ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถมองพี่ทิมเป็นแค่ฆาตกรได้ง่ายๆพี่ทิมไม่ใช่แค่คนที่ทำร้ายผู้อื่นแต่เขาคือคนที่สะท้อนความเจ็บปวดที่กวินเคยสัมผัสมาก่อนในขณะที่กวินพยายามทำหน้าที่ของเขากลับพบว่าตัวเองเริ่มสงสัยว่าความยุติธรรมที่เขากำลังจะบังคับใช้ในครั้งนี้จะเป็นการทำลายชีวิตของคนที่เคยมีความเจ็บปวดเหมือนกันหรือไม่ ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองไม่ใช่แค่การฆ่าคนเพื่อสนุกสนานแต่เป็นการแก้แค้นที่สะสมมานาน โดยพี่ทิมกำลังพยายามที่จะให้สังคมเห็นความเจ็บปวดของเขาเจ็บปวดที่กวินก็เคยผ่านมันมาแล้วเขาเริ่มคิดว่าการหยุดพี่ทิมอาจจะหมายถึงการทำลายความหวังที่เคยมีในชีวิตของคนที่ต้องการความยุติธรรมแต่ถ้าเขาปล่อยให้พี่ทิมฆ่าคนไปเรื่อยๆก็อาจหมายถึงการปล่อยให้ความรุนแรงยังคงเดินหน้าต่อไป ในคืนหนึ่งที่เขาไล่ล่าพี่ทิมในเมืองกวินก็พบว่าการจับพี่ทิมไม่ใช่เพียงแค่การตามหาฆาตกรแต่คือการเผชิญหน้ากับตัวตนของตัวเองเขาต้องตัดสินใจระหว่างการหยุดยั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นหรือการปล่อยให้มันเป็นบทเรียนที่พี่ทิมต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง การตัดสินใจในคืนนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญของกวินว่า เขาจะเลือกอะไรระหว่างการทำตามหน้าที่ของนักสืบหรือการเข้าใจในความเจ็บปวดของคนที่เขากำลังไล่ล่า